สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กลับมาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันหยุดเราเที่ยว EP นี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆไปแคมปิ้งกันอีกแล้วค่ะ
เราจะพาเพื่อนๆไปที่เพชรบุรีนะครับ ชื่อว่า Bambusa Camp ริมแม่น้ำเพชรนะครับ ใกล้ๆกรุงเทพเลย
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็เริ่มออกเดินทางกันเลยเนาะ
ครับผม
แล้วเราก็ใกล้ถึงลานกางเต็นท์กันแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้จะเป็นทางเข้าไปที่ลานนะคะ อาจจะดูแคบนิดนึงนะคะ แต่ว่าเส้นทางไม่ซับซ้อนเลยค่ะ เมื่อเราเข้าไปถึงนะคะ เราก็จะเห็นซุ้มของเจ้าหน้าที่นะคะ อยู่ทางซ้ายมือ เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องจอดรถเพื่อแจ้งข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ แล้วเราก็ไปเลือกลานกางเต็นท์กันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่แบมบูซ่าแล้วนะคะ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ อยู่ติดกับแม่น้ำเลยแคมปิ้งที่นี่นะคะ เราก็มาถึงในส่วนหนึ่งแล้วนะคะกำลังจะขนของก่อน เดี๋ยวเราจะพาไปชมที่ตั้งแคมป์ของเรานะคะ เดี๋ยวเราเลือกกันไปที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ได้แล้วนะคะที่กางเต็นท์ตรงนี้นะคะ จะเป็นที่กางเต็นท์ของเรา เรามากันประมาณ6เต็นท์เนาะตอนนี้ก็ถึงกันอยู่3เต็นท์เดี๋ยวเราอีก3เต็นท์นี่นะคะ ตรงนี้จะเป็นพื้นหญ้าลานกว้างเลยนะ จะดูเป็นส่วนตัวมากเลยนะคะเพื่อนๆที่นี่ดีมากเลยนะคะ
อย่ามาเวอร์เลยครับ
แล้วก็อยู่ติดริมน้ำด้วยค่ะ บรรยากาศตอนนี้อากาศร้อนค่ะ แต่ว่าก็ยังมีร่มไม้อยู่ เดี๋ยวไปชมการกางเต็นท์กันเลยนะคะ
เนี่ยเริ่มกลางคนแรกเลยเสร็จคนสุดท้ายเลยของเรา option มันเยอะ
ตอนนี้เราก็กางเต็นท์กันเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเต็นท์เราอยู่ด้านหลังเนาะ
ใช
ครับ
่
เหนื่อยไหมน้องทราย
ใช่ครับ
เหนื่อยเนอะ ประมาณตั้งแต่ประมาณถึงนี้ประมาณ10 โมงได้นะ นี่ก็อยู่ประมาณเกือบๆนี่เที่ยงแล้ว เดี๋ยวก็
เป็นไงบ้างครับที่นี่
บรรยากาศดีนะบรรยากาศดีตอนนี้ก็อากาศ
ตอนนี้ไม่ค่อยมีแดดละ
ตอนนี้มันเที่ยงตรงมันก็ค่อนข้างที่จะร้อนๆนิดนึงแต่ผมว่าเย็นน่าจะดีเลยแหละลมน่าจะดี
อบ คืน
แล้วก็บรรยากาศรอบๆก็โอเคเลยนะ
โอเคเลยนะ
เป็นพื้นที่ โล่ง
เป็นที่โล่งๆกว้างๆเหมาะถ้าเกิดว่าเรามากันเป็นแก๊งอย่างเงี้ยค่ะมันก็แบบ
กว้าง
เหมาะเลย ตรงเนี้ยเรามาอยู่ตรงมุมเลยนะตรงมุมสุดเลยเหมือนกับ
เออริมขวาสุด
ริมขวาสุดของทางลานเลย
มันก็จะไม่มีคนผ่านนะเนาะมันก็จะดูเป็นส่วน
ใช่ก็จะเป็นส่วนตัวแล้วตรงนี้ดีมากเลยค่ะข้างหลังเป็นห้องน้ำเลยดู
ห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย
สีดำ
นู่น
นี่
เออตรงนั้นใช่ใช่ใช่
นี่ค่ะ ใกล้ห้องน้ำมาก
งั้นเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง
มีที่ล้างภาชนะ มีถังขยะเรียบร้อย แล้วก็จากเล่นน้ำก็มีชูชีพให้เล่นด้วย ชูชีพให้ใส่เล่น
เดี๋ยวเย็นนี้จะพาพวกเราไปเล่นน้ำกัน
ค่ะ
เดี๋ยวเย็นๆหน่อย โอเคไว้เจอกันครับ
และแล้วตอนนี้เพื่อนๆเราก็มากันครบแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนก็ได้ทำการกางเต็นท์ตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และตรงนี้นะคะจะเป็นบรรยากาศด้านหน้าบริเวณที่เรากางเต็นท์เลยค่ะ ติดริมแม่น้ำค่ะ บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆกันนะคะ
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up.
ทำไมไม่ไหม้ไง
เนี่ยของกระด้านนั่นแหละ เนี่ยพริกอ่ะ
อันนั้นไปกินหรือจะว่า
เอาเลยเพื่อนเอาก่อน
เออมันมาตอนมันตกกับข้าวหมดอ่ะ ล่อให้มันไปไกลๆเดี๋ยวมันจะ เออแต่พอไปห้อยตรงนู้นมันไม่มาแล้ว
ประมาณกี่อัน
แมคโครนะ แมคโครแล้วเป็นแพ็คไม่เอา
สี่ใบเนี่ย เหมือนนั่นตกกู มีในรถอยู่ มันไม่แพ้หรอกไม่ถึงจะแพ้หรอกเชื่อกูดิ มันแล้วน้ำขึ้นเรื่อยๆนะแสดงว่าไอ้ตั้นน่าจะมาอยู่
บ้าแต่รถโหดอยู่นะ
โหดอยู่ตรงนี้
ดีกว่าเดิมเยอะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน บรรยากาศช่วงเช้าวันนี้นะคะ ก็อากาศดีมากเลย อากาศจะครึ้มๆหน่อยเหมือนฝนกำลังจะมา <laughs> เดี๋ยวเราจะพาเดินไปชมห้องน้ำด้านหลังลานกางเต็นท์ของเรากันนะคะ ด้านหลังนะคะของเรานี่ก็จะเป็นจุดล้างภาชนะนะคะ จะมีจุดล้างภาชนะพร้อมถังขยะไว้ในจุดเดียวกันเลยค่ะ สะดวกสบายสุดๆเลยค่ะ เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วค่ะ ถัดไปก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ มีทั้งห้องน้ำหญิงและก็ห้องน้ำชายเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปชมห้องน้ำหญิงกันค่ะ ด้านหน้าเลยนะคะ ก็จะมีอ่างล้างหน้าให้นะคะ มีทิชชู่ มีน้ำยาล้างมือแอลกอฮอล์เตรียมไว้ให้เราพร้อมเลยนะคะ ห้องน้ำที่นี่สะอาดมากเลยค่ะ ห้องน้ำจะมี 2 ห้องด้วยกันนะคะ ก็คือจะรวมห้องสุขาและห้องอาบน้ำไว้ในห้องเดียวกันเลยค่ะ แต่สะอาดมากๆเลยค่ะ ด้านในก็จะมีฝักบัวให้นะคะ แต่ว่าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ห้องน้ำชายก็เช่นเดียวกันนะคะ
เขาเอาเข็มขัดมหาลัยมาใส่
ของเด็กคนไหน
ใช่ไหม เออว่ะ
ยังใหม่อยู่เลยมันไม่เอาไม่เอาพี่ดูดี
เงาเลย ไม่ได้ยิน
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
การตั้งแคมป์2วัน 1 คืนกับพวกเราที่ Bambusa Camping จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ที่นี่ก็ค่ะ ติดริมแม่น้ำเป็นหญ้าอากาศดี คือใครสนใจเนี่ยมาตั้งแคมป์ได้เลยค่ะ คือไม่ผิดหวังแน่นอนต้องลองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็ลาไปก่อนนะ เดี๋ยว
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't.